สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญพระประจำวันนะคะ 25 ศตวรรษค่ะ มีวันเสาร์และก็วันพฤหัสบดีอีก2องค์นะคะ สำหรับเหรียญ3เหรียญนี้ก็ออกในพิธี 25 ศตวรรษปี 2500 นะคะ พร้อมกับเนื้อชินแล้วก็เนื้อดินนะคะ แต่ว่าเหรียญ3เหรียญนี้เป็นเหรียญประจำวันเกิดนะคะ สำหรับเหรียญแรกนะคะ เหรียญวันเสาร์จะเป็นเนื้ออัปปาก้ากระไหลเงินนะคะ ส่วนของวันพฤหัสบดีนี้จะเป็นเหรียญทองเหลืองทั้งคู่นะคะ ตามสภาพที่เห็นนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ